เอาล่ะไปต่อไปต่อมีซีนที่สาม ซีนอ๋อซีนจูบกันหัวแดง ใช่ไหมเอ่ย
ใช่เหรอหูแดงหูแดง
เดี๋ยวเราเปิดซีนให้ดูหน่อยดีกว่าครับ มีจำซีนนี้ได้ไหมเดี๋ยวให้ทีมงานเปิดให้ดู
อ่า
นี่ก็ซีนที่พี่พูดถึงแล้วอันนี้เราเล่าไปแล้วนะครับ
ครับ
น่าน่ารักมากซีนนี้
อันนี้ ใช่ซีนนี้เป็นซีนในทีม
โอ้ยทำไมหูผมแดงมากเลยอะ
ใช่คือคือตอนแบบนี่คือถ่ายวันแรกเลยครับคือแบบ เวิร์กช็อปเสร็จอะไร
ครับสมัย
ไม่ใช่เวิร์กช็อปเสร็จสิยังไม่ได้เวิร์กช็อปด้วยซ้ำแบบเวิร์กช็อปแค่รอบสองรอบเอง
อืม เป็น ใช่ใช่ใช่มันเป็นแบบ
แล้วก็มา แล้วก็
ถ่ายไพลอต
วันนี้ยังมีเก่งๆเขินๆกันแบบ
ครับ
มาก
ตอนนั้นเรายังไม่สนิทกันมากเท่าไหร่ครับไปเป็นแบบว่าแบบกับว่าเราถ่ายแบบเร็วมากตอนนั้นก็คือเป็นจูบแรกของผมกับ
ภูวิน ความรู้สึก
Phuwin เลยในการเข้าซีนคือผมตื่นเต้นมากตอนนั้นคือใจเต้นแบบตุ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 บครับผมหูก็เลยแดง
อ่ะ แล้ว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 รักโทษทีไม่ใช่รักแรกจูบแรกโทษทีจูบแรกของปอนกับ Phuwin ความรู้สึกของปอนเป็นยังไงตอนนั้นคือตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับผม ตื่นเต้นแล้วปากน้องเขานุ่มดีครับผม
นี่ไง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 เออแล้วแล้ว Phuwin ล่ะครับเป็นยังไงปากปอนเป็นยังไงครับ
ก็หอมดีครับเพิ่งแปรงฟันเสร็จ
บอกเขาไปเลยว่าบอกเขาไปเลยว่าพี่จูบเก่งหรือเปล่าบอกเขาหน่อยว่าพี่จูบเก่งหรือเปล่า
เอ้ยถ้าคนอื่น ไม่ได้ดิเดี๋ยวคนอื่นเขาอยากจะลอง ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิคงจะมีหลายคนอยาก แต่ละเขินมากแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เอาพ็อปก่อน เอาหมอนมาสิเอาหมอนมาสิเออ โอเค ทีนี้
หมอนครับพี่
หมอนหมอน
หมอแล้วเหรอ